สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะเขียนแผ่นเซตขึ้นมานะครับสำหรับเซต timer 0ถึง2นะครับ แล้วก็ interrupt ครับ โดยเราก็พิมพ์คำว่าซ่อมนะครับ ซ่อมแล้วก็ and นะครับ MCU ครับ จากนั้นก็เคาะ enter ครับ ซ่อม and MCU นะครับตรงนี้นะครับ ซ่อม and MCU นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ หลังจากคลิกเข้ามานะครับ เราก็ ซ่อม MCU นะครับ เราก็เข้ามาที่ตรงนี้นะครับ สารบัญนะครับ MCS51 นะครับ สารบัญ MCS 5 สารบัญ MCS51 นะครับ แล้วก็เลื่อน มาดูนะครับ ในขั้นสูงนะครับในพื้นฐานนะครับ อันนี้อยู่ในพื้นฐานนะครับ ไม่ใช่ขั้นสูงนะครับ อันนี้อยู่พื้นฐานนะครับแผ่นเซตนะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ หลังจากคลิกแผ่นเซตเข้ามาแล้วนะครับนี่เป็นแผ่นเซตนะครับ timer interrupt นะครับ MCS51 นะครับ ก็จะมี T mode นะครับ timer mode นะครับ T con นะครับ timer control นะครับ แล้วก็ IE นะครับ interrupt enable นะครับ แล้วก็ไอ้ตรงนี้ก็ IP นะครับ เท่ากับ interrupt priority นะครับ มีความให้มัน interrupt ก่อนนะครับ ในกรณีหลายแหล่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น register ไอ้ตรงนี้นะครับที่พูดถึงนี่เป็นspecial function register นะครับ แต่ในที่นี้ผมจะเรียกว่า register เฉยๆนะครับ TS 1 TS 0นะครับ ก็คือเป็น register นะครับขนาด 8 บิตนะครับ TS 1ก็ เป็น 8 บิตบนนะครับ ส่วน 8 บิตบนของ timer 1 8 บิตบนของ timer 0นะครับ อันนี้ 8 บิตล่างนะครับ timer low 1 timer low 0นะครับ หรือว่า 8 บิตล่างนะครับ ของ timer 1 timer 0นะครับ ตรงนี้ก็สำหรับ timer 2นะครับ ก็มี T2 mode นะครับ แล้วก็มี timer 2 control นะครับ TS 2นะครับ timer 2 high นะครับ L 2ก็ timer 2 low นะครับ แล้วก็มี R cap นะครับ เท่ากับ reload นะครับ and capture นะครับ 8 bit high นะครับ timer 2นะครับ เป็นทั้ง reload นะครับ register นี้เป็นทั้ง reload นะครับ R cap 2S นะครับ reload และ capture ครับ ทำงาน 2 อย่างนะครับ เราก็เลือกเอานะครับ อันนี้ก็แต่เป็นด้าน high นะครับ อันนี้ก็เป็น R cap 2L นะครับ เป็น reload and capture นะครับ 8 bit low นะครับ 8 บิตล่างนะครับ ก็มีนะครับtimer mode อะไรนะครับ ก็มีพร้อมคำอธิบายนะครับ ก็เข้ามาอ่านได้เลยนะครับ แล้วก็มี interrupt นะครับ มีทั้งหมด 6 แหล่งนะครับ มีภายในนะครับ มี interrupt ภายนอก in 0นะครับ interrupt ภายใน in timer 0นะครับ interrupt ภายนอก in 1ครับ interrupt ภายใน timer 0 timer 1ครับ แล้วก็ interrupt ภายนอก serial นะครับ interrupt ภายใน timer 2นะครับ มีทั้งหมด 6 แหล่งนะครับ สำหรับบทนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ